สบายดีพี่นอ้งองสบายสิขุณสิคุณได้สมองสุบอลเดอ้อจ้ะเดอ้อโอ้ยพี่น้องเลยผอก็ได้มาเจ็บแขนบ้านเนี่ยแขนไข่อึง้งๆอยู่กระดูกแตกหรือเอ็นไขอ่อะไรเนี่ยบูหูพี่น้องเลยูกชายก็มาแก่งกับไข่เองไข่หน้าเองสิกขาดเองสิยหายแม่ดำบ้านเนี่ยพี่น้องเลยจะเป็นขักยังว่ะ บุญโฮมพี่น้องเอ้ยคนแห่งอึดเราได้ไปแห่งกัมมาเจ็บมาเป็นบ้านไถ่จะลูกไายกับไทยได้ขาดได้เนาะแกงหรืไทยได้เป็นกบแกงไล่รอบอู่ได้พี่น้องแต่เฮาบม่ได้เบิง์กัดเต็่นแกงแกงไกงล่รอบได้จใจไหนได้เพราะว่ามันยังน่อยแห้งเนาะ เพตุกำหลดมันก็สีหลังคือว่าหลคนก็สีน้อยแห้งสีน้อยได้ใดอะไรพี่นหน่อยสหายาวนาเอาเปลี่ยงคมเจี๊ยมคมเป็นบ่ได้ได้ให้เอ้าวยังบ่เนี่ให้เป็นพกคอหน่อยจะเมื่อหาอาการสิดีเกิดเนาะว่าสิเล่หนามพ้นบนนี่สีเหลวได้พี่นหน่อยยังหายนี่ก็หายหนี่ตอนนี้แหละแต่หายยาวเติบได้เป็นหน่อย น้ำซองมาลูกนะมาแล้วเนาน้ำซองเมื่อปุหาปังเงี้ๆเนา่เอาค่ะรถใช้สวัสดีป้าลูกสวัสดีพี่นองสีเคิรนหนามแล้วนี่าสุนีเนาะวางในสีเคิรนหนามไปนอง เดาหน้ามใส่แล้วไปให้นึงมนี่นะดยลอกน่อยนึงแล้วฮุกให้แล้วดำหน้าสามสามเสาอ่าลดทยแกงดีไปกับปีว่างของคนหนน่อยเนาะพี่นาะสิบสองปีวัวอีกปกี่เดือนกับสิบสพี่เนเกิดเดือนสิบเอ็ด ตอนนี้ค่ะก็เดินแปดเดินเก้าเดินแปดเดินเก้าออกมาอสองเดือนัวจะไปะท้ายหน้าห้ามให้แม่ดำได้ก็ให้ฝืนไทยเอาคฝืงหนึ่งซะก,ก่อนปาดไทยเบิร์ตหายเลยพี่ได้ปลูก เด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งสดนี้ชมไกลฮูเว้ากันบ่ได้ยินดอกคําบ่อื่นใส่พี่น้องเอ้ยมีให้ยาวอยู่3-4แล้วนะเฮาให้ยาวดอกาบ่ซาวก็สิพาไปหาหมอพุ่นแลพ่อมันก็พี่น้องเอ้ยเอ้าหมอกลุดแต่หัว เลี้ยวหายเลี้ยวหน้ายเนาะบ่ปีนี้พี่เองเลยสมบูจูประจาวเท่ห์หย่อนพ้นเนาะรวยในใดก็ขาดำเนาะขาลึกใจขาดแล้วคนขาดจะเจ๊งไหมเบิ่งขาดอีกหน้าหายบักใหญ่พี่เองเลย ไายเสียแล้วนะเก่งไร่เต๋อเมือนโมเหมยนะพี่น้องเอ้ยตุ้มคนไทยนะข้าวเคยไปไายหุ่นนานอยู่หน้าบ้านฝั่งลาวจ่วัดไทยหุ่นนากน็านอนยามกลางคืนนะป้าทิ้งโถปวดเบิ้ลตื่นมายามเส้าแล้วมันก็ส้มมันขาดต่อไปเนาะแช่เป็นขาดเอาครึ่งหนึ่งพี่น้องมันสีแข็งขาดเป็นหาดำมาแล้วตี่ แค้นเดียวบ้านแค้นหนึ่งใช้งานาบ่ได้เบื้องครัวสำพี่น้องเลยเนาลูกไส้กัยญาคาดเองบ้านว่าให้ขึ้นไปนอนพักผ่อนนะเห็นลูกสไส้ยัญญาพันไทยเงินหนึ่งเงินแหลนลงมาอีกพี่น้องเลยคนหน่อยแห่งเก็ตรใส่เนาะความเจ็บควเป็นนี่ก็ะดับขึ้นไปนอนรถ เจ้าน่อยเป็นนักเลยแห่งสิเทคย้ำวียงย้ำงานเห็ดบ่ได้่ละไกับบ่เห็ดแค้นฮักมาสิได้แน้นอพี่น้องโตเก่งอยู่เลยใ่คอยขาดคาดทั้งคัวงก่อนบ่อฮัมงามคือบ่ท่าขาดทั้งคัวงก่อน เห็นลูกแท่งย่อพันไทยออกตอนลุดไทยไปได้เพราะมันหนักพี่น้องพันไทยขาดเนาะบ่หนักปไปได้แหล่นต้งมาใส่ปลาบ่ได้พี่น้องเก็บปวดกระดเอาหิดไปซ้ำมันแหล่ซ้ำๆถาคนงานพี่น้องเลยพี่จ้างกับคนงานบ่มี่ข้าก็ดำและไฟน้ำมันเบิดบ่ถ่าเขาแหล่เบิร์ผมบรรยากาศกับพี่น้องเลยก่อนเมฆก็ไลายล่หักบ่ไปบัง bộ cái băng nổi ta biết nè thấy liệu hành sự thì là người phục hành bắc kinh này thay là cái mặt khả đi เฮาย่างใหญ่งัวเฮายังลอยพุ่นเนาะเพิ่ย่างอันน้ำดุไทบื้นขี้ต้มตายโลดพี่น้องอ้ยสาสนาลังสฟ้าหน้าสดินนแลนากรรมเนาะพี่น้องมาหามคือบ่ขาดทังขวงขาดทังขวงไปจังแล้วไวสิได้ซะใส่แล้วตนันน่ะบ่น้พงน่ะ สิไปป้าไหนเวียงไหนางานไปบ่ได้ไปลอง้ยเจ็บกระอุดขว่วแหละเจ็บก็มาเจ็บเบิ่งขัวแค่มันนะไข่อึ่งหลึงไปเลยเดี๋ยวไปให้เบิง่งซ้ำกระดงเศษบ้นานเลื่านเ้นเอเ็นแผ่นผีขึ้นมาได้เลยแหละ อขาดมือเดียวกับขาดบานนี่เห็ดบ่ได้กับประเหตดดิเฮ้ยจนเราไทยแล้วสิดีดแอวหักเป,เป็นเป็นเบื้องคู่ ยังบทท่านสมบูรณ์นะพี่น้อ,ทนบบนนอทงทั้งบทปีนาไปหงอ์ตัวแตงกชซอยเวีกยกชาวงานพ่อแม่ได้ขักแบบบ่ห่วงนะพี่น้อยใน่นยังหน่อยเกินยังบทท่านปลอยจับรถไทยซับแต่ว่าเห็ดได้ไดพี่น้อยเห็ดมันนี่จะหน่อยจนเถ่าเ่าแลลวเห็ดหนากับพี่น้องเอ้ยผ่านมาเบิดแล้วความถูกความยาก ไส่ผยก็ผ่านมาเบอรสุขคนนะพี่ดองเนาะคนเราก็ต้องผ่านความถุกความยากกันมาจังไ้พออยู่พอกินเศร้าเมื่อยล้ะบ้านคนนางเบิ่งต่อละพอขาดหน้าถาเนาะคณอ้อาเอากาดลูกชาย มึงมาหน่อยก็ดือด้อขาดกับขาดมือเดียวมือหนึ่งกัดเจ็บซะมั่นมือแรงแล้วมืออื่นกับไข้เดี๋ยวพี่น้องกินยานลงไปแหละพังเบิงอาการพี่น้องวางให้ขึ้นมานอนกับบอกขึ้นมานอนพักเหตุฉันจะเหตดไปแล้วนะพี่น้องอีทุอีทุทไปแล้วเหตุใด คาชิรีเลี่ยงความเก็บความเป็นได้แค่แต่โบกายกะกับยังเลยมาหาไปหามมันจะหนุ่ลงไปเอาหน้าทงนั่นจะจะได้ใส่โหลดเคสในและหนุ่งลงไปเลยทงหลุมพูนปุ๊บไกลไปละแพนด้าเห็นยังลูกมาสิมา ยังก็ไมดช่อง้ลูกไี่ใช้หน,หน่ะนะึฮึตอแม่ย,ย,ย,จ,ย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 จับกรอยก็ห้องช่างเด้ช่างเลยจับกรคอยก็ห้องจะน้ำตาเปีกเยก่หนีไม่หีอยู่ขึ้นขึ้นขึ้นไปห้เอือ้อยอยู่เที่ยงผัวไปลอยเอ้ยมาเอาน้องมขึ้นไปเกือหน่อลูกเขาเทียงเพิ่น ลูกสาวกัได้บไ่ได้ลงน้ำมันแดดแห้งพี่น้องเลยไปอยู่เทียงไปอยู่บ้านน้ำมีไงกับบ่มีโมบ,บ่มะวันมาเล่นเผาเทียงกันมาหน่อยนี่ละ่ะมันสเสด็จหนาเสด็เลูกมหนักได้บ่ลงไปกระยาเอาลงเอาลง ขึ้นน้ำเย็นเราไปกินน้ำพี่น้องลืมถือกระตุกใส่น้ำแข็งแต่ว่าันายังเย็นอยู่พี่น้องเลยตายลงทำหน้าบาดนี่มวนมวนอยู่กลางถงงนาเฮาเนาะมวนทั้งเมือมอม่อยพี่น้องเลย,ยตอนเขาเก็บเกี่ยวผลิตภูมเขาเอาเกลเหลาผลไปเลยจีใจตอนนั้นละ ผู้ขาดมือเดียวนะกะลงไปจะเห็ดเดีได้แล้วผีปลาหลูกกมีอะไรเห็ดเป็นบ้านนอกผีน้องเจ็บกระอดเอาโอ้ยตลกสำเพี่น้องเอ้ยขุดดูตันหนาสังเวชตัวเองกับป้านี่ผีน้องร้ยเหมือนสะอาดอึดขู่อึดค้นขู่ปีแห่งดำสองพ่อเมียะไรพี่น้องเอ้ยูกชายก็แห่งยัหน่อยแหละ ยิ่งว่าคนใหญ่แล้ะปีเลีนนลว,น,วนี่กัปีนีเนาะปีแห่งดํา2คนคันี้เมียงงยงง่ยงเอยู่ให้บักเง้าในะหอ่กับดั้มกับสาวสาขำอะวรกันองเลยเอานนำย็ดไปพอนะ่อล้ว สลงดำบาะนี่พี่น้องเอ้ป้าจะมาห่างๆห่างๆใช่ป่ะเนี่สชิบอมมาเอิญผู้บังสีแล้วนี่เฮ้ยแกงน้ำไหมเนี่กับปานนี่ไปถ่ายตอนดำพี่น้องเอ้ชิลงดำในเดืองันนี้เลยชิเขาเก็บเผาเพียงเท่านี้ใบถือท่าคาตังกล่องลงมาเบิ่งนกเอี้ยงกับพี่น้องซามัตนะพี่น้องเห็นอยู่บ่น่ะบินไปเลย เอียงๆสี่โตคิดหนาจังพอกันใหม่พป่ล้วเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพียงเด้อผู้เขาเบิ่งใหม่กะจะลืมกดติดตามให้ได้จะเด้อเลยกะคอมเมนต์ได้ที่ห้ามไม่ได้ตอบกะข้อถอดข้อพายละลายที่ตอบบททวงบททันเนาะย้ำหายยำหน้าบทตีกันยังเธอกะบทเห็นพป่ล้วไยเรียนไปเรียนมากับบทเ็นแต่ก็ข้อถอดพอเอาไฟลลายเนาะทุกถูกคอมเมนต์ทุกถูกฐานที่ติดตามที่เบิ่งแยงเทามาถึงมาหนี่ะแหละแต่ก็ขอบคุณผู้อยู่เบิ่งลังน้ำเนาะ พนองัดนาหน้าอ้อเห็นแต่แขวลดกวยค่เหื่อยป้อเหื่อยกรเฮียนเก่งๆจังได้เป็นเจ้าเป็นนายจังบดมาดําหน้าคือแหม่คือพอฮันเป็นจ้าเป็นนายนะบด้มาเห็นหน้าได้ลูกเฮียนเป็นนายเขาเป็นบนเฮียนมันเก่งๆแมมว่ะต่งจะเฮียนแฮนเป็นจ้าเป็นนายบด้มาดํหน้าบด้มาไทยหน้าคันหน้าแนวนี้ได้ กูเลยนั่งอยู่ของหลังของการปุ่งชิมาได้ได้เจ้านายก็อยู่ของหลังของการปุ่งแล้วชิมาเป็นชาวนาคือเฮาเนี่ยล่าอะไรพี่น้องเลยโห้ยลอยมากมๆาเลยเนี่ยไม่ได้นะสุดแสงตาพี่น้องเลยสบายดีสุขุสุขคนกีตาพ่อ,อกันใหม่